สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้า บาทเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีของเราครับ มีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับนิวคาสเซิลทีมที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเลยครับ จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ครับ เวลา สามทุ่ม ซึ่ง line up ที่คาดว่าจะลงสนามความพร้อมของทั้ง สอง ทีมรวมถึงสกอร์ที่คาด เดี๋ยววันนี้จัดให้เต็มๆแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่น Suzuki Super Surprise Deal ครับ ใครอยากได้รถยนต์ใหม่นะครับ หรือว่ากำลังมองหารถยนต์ก็ลองคลิกเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเข้าไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปาล์มสามบาท ห้า บาท ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนครับ ทางฝั่งของเชลซี โทมัสทูเคิลแถลงข่าวนะครับ ผมก็จะสรุปมาให้คร่าวๆ อาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ คนที่ลงสนามไม่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็น ทางด้านของคารามาซันโอดอยครับ ที่หายไปหลายเกมแล้วนะครับ ก็จะลงเล่นไม่ได้ ขณะเดียวกันเนี่ยทูเคิลพูดถึงอัสปริเกต้าที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนะเหมือนเขารู้สึกมีอาการป่วยเล็กน้อยแล้วก็ยังฟื้นตัวไม่เต็มร้อยเกมนั้นก็เลยโดนเปลี่ยนออก ขณะที่คริสเตียนพูลิซิชก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับ ด้วยเหตุผลเดียวกันคือพูลิซิชอย่างที่เราทราบเขามีอาการป่วยนะครับก็หวังว่าจะไม่แย่จนเกินไป เพราะฉะนั้นอัสปริเกต้าก็มีโอกาสที่จะต้องเช็คฟิตจนถึงนาทีสุดท้าย ขณะที่คารามาซันโอดอยครับมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายส่วนริสเจมเป็นเรื่องยากมากๆที่จะลงเล่นในวันอาทิตย์นะครับก็ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นเกมในวันพุธนะครับในเกมกับลีวขณะที่มาร์กอสอลองโซเนี่ยต้องเช็คฟิตอีกทีครับเพราะเราเอาชื่อเขาใส่เข้าไปด้วยแต่ต้องดูว่าสภาพร่างกายพร้อมเต็มที่หรือเปล่านะครับนี่คือความพร้อมของฝั่งเชลซีนะครับก็ดู line up ที่คาดหน่อยครับเชลซีเนี่ยประตูน่าจะเป็นเมนดี้เหมือนเดิมซ้ายถ้าอลองโซไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะต้องโยกมาลองซาไปเล่นขวาก็ต้องใช้อันเดรสคริสเตนเซนนะครับแล้วก็เซนเตอร์ต้องเป็นรูดิเกอร์กับเจโกซิวาเชลซีนี่ แบ็กซ้ายขวาหายหมดเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เซนเตอร์เนี่ยจำเป็นไปเล่นขวากับซ้ายไปก่อนเพราะฉะนั้นก็เหมือนไฟบังคับครับต้องเล่นเป็นหลังสี่กลางมีโควาซิชจอร์จินโญ่แล้วก็กองเต้แนวรุกมีเมสันเมาส์ฮาคิมซีเยกแล้วก็ไคฮาเวสนะครับถ้าถามว่าจะมีเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหนก็หวังว่า ทางด้านของอัสปริเกต้าจะลงได้นะครับถ้าอัสปริเกต้าลงได้เนี่ยก็จะเป็นหลังสามเหมือนเดิมโดยที่วิงแบ็กเนี่ยก็น่าจะเป็นมาลองซาหลังก็เป็นรูดิเกอร์ซิวาคริสเตนเซนแล้วก็อัสปริเกต้าทางขวาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะถอดจอร์จินโยออกนะครับแล้วก็ใช้โควาซิชกับกองเต้แนวรุกก็น่าจะชุดนี้แหละผมว่าแวร์เนอร์ก็ได้เล่นไปแล้วบ้างนะครับขณะที่เมสันเมาส์เริ่มคืนฟอร์มยิงประตูได้ในเกมกับนอริชเพราะฉะนั้นเนี่ยยังน่าจะยึด ชุดนี้ครับแนวรุกน่าจะเป็นชุดนี้ฮาคิมซีเยกน่าจะฟิตกลับมาได้แล้วนะฮะถ้าซีเยก ฟิตไม่พอก็อาจจะเป็น ติโมแวร์เนอร์นะครับกับเมสันเมาส์ก็เป็นไปได้แต่ว่าพูลิซิชอย่างที่บอกไปก็ดูแล้วน่าจะฟิตไม่ทันส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับอย่างที่บอกโอ้ฟอร์มโคตรโหดเปิดหีบนะครับเกมนัดล่าสุดของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนี่ที่พวกเขาแพ้เนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นนานมากแล้วนะครับยิ่งถ้าห้าเกมหลังสุดใน Premier League เนี่ยชนะถึงสี่เสมอหนึ่งแต่ถ้าเจ็ดเกมเนี่ยนะครับ ชนะหกเสมอหนึ่งนะครับแพ้นัดล่าสุดก็คือการแพ้ใน เอฟ เอ Cup ให้กับเคมบริดจ์นะครับส่วนในลีกเนี่ยก็คือการแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเท่ากับปีนี้ในลีกพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆสภาพความพร้อมหน่อยครับนิวคาสเซิลตัวเจ็บยังเป็นเหมือนเดิมครับคีแรนทิปเปียคาลัมวิลสันเฟเดริโกเฟอร์นันเดส ที่ติดโควิดลงเล่นไม่ได้ก็เป็นพวกกิเลนคลาร์กอิซาเคเดนจามาลูอิสนะครับขณะที่บูโน่กิมาเรสครับที่ทำประตูได้แล้วคริสวูดทำประตูได้แล้วมีโอกาสจะลงเล่นเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นชุดเดิมแหละกับเกมนัดล่าสุดที่นิวคาสเซิลเก็บสามคะแนนได้ในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งแมตช์นั้นดีมากๆนะครับเซาท์แฮมป์ตันนี่ปกติเล่นที่เซนต์แมรี่ไม่ค่อยแพ้ใครนะครับก็นิวคาสเซิลเนี่ย line up ที่คาดน่าจะเป็นแบบนี้ครับประตูเป็นมาตินดูบราฟกาเหมือนเดิมขวาเป็นฮาเวียร์มาคินโยซ้ายแมตต์ทาร์เก็ตครับเซนเตอร์ไฟเบนแชร์กับแดนเบิร์นกลางมูโนกิมาเรสครับจอนโจเชลวีเชลลินตันแนวรุกก็อแลงแซงแม็กซิแมงครับจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็คริสวูดนะครับก็ดูแล้ว line up ของนิวคาสเซิลไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้นะครับเพราะว่าเกมที่นิวคาสเซิลเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย line up ก็ประมาณนี้เลยแต่ว่าเขาใช้เอมิลคราฟเล่นแบ็คขวาขณะที่เกมรับเนี่ย นะครับก็ฟาเบนแชร์กับแดนเบิร์นกลางเนี่ยมีโจเซฟวิลล็อกถ้าจะได้เบียดนะครับแต่ผมเชื่อว่าบูโน่กิมาเรสจะได้เล่นหลังจากทำประตูได้แล้วแนวรุกต้องชุดนี้ครับคริสวูดจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็แม็กซิแมงแม็กซิแมงเนี่ยเกมนัดล่าสุดกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแต่เชื่อว่าเกมนี้น่าจะ comeback กลับมาได้แล้วนี่คืออาวุธหลักสำคัญเลยครับส่วนสถิติที่เจอกันเนี่ยเชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีเวลาเล่นในบ้านกับนิวคาสเซิลเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีแต่ว่าการไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยมักจะเหนื่อยหน่อยเชลซีเนี่ยเล่นในบ้านนะครับเอ่อโอ้ต้องบอกว่า สามสี่ เกมหลังสุดเชลซีชนะตลอดไม่ค่อยเสมอเลยเชลซีแทบจะไม่สะดุดเลยครับตั้งแต่นู่นนะครับปี สองพัน สิบสอง ครับปี สองพันสิบสอง คือเกมที่เราแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง นะครับนั่นคือเกมล่าสุดที่เราแพ้คาบ้านถ้าใครจำมาได้ปาปิสเดมบาซิเซที่ยิงประตูสุดสวยนะครับก็เกมนี้ในมุมผมเนี่ยทัศนะเนี่ย นะครับผมมองว่าอาจจะไม่ใช่เกมง่ายของเชลซีคือนิวคาสเซิลช่วงหลังฟอร์มดีก็ต้องยอมรับว่าตัวใหม่ที่เข้ามาอย่างคริสวูดหรือแม้กระทั่งบูโน่กิมาเรสการไม่มีเครานทิปเปียร์นี่ถือว่าเชลซีโชคดีมากๆนะครับอาวุธในแนวรุกตัวริมเส้นแมตต์ทาร์เก็ตก็ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวกับวิลล่าก็ดีแต่การที่จุดอ่อนของนิวคาสเซิลเนี่ยผมมองไปถึงฮาเวียร์มาคินโยคือเขาไม่ดีตั้งแต่ตอนอยู่ลิเวอร์พูลเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางซ้ายเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใช้เมสันเมาส์จริงๆถ้าเป็นติโมแวร์เนอร์นวดในช่วงเปลี่ยนตัวหรือว่าเป็นตัวสำรองทีเด็ดเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเชลซีจะเจาะเจาะฮาเวียร์มาคินโยส่วนถ้าถามว่าจุดอ่อนของนิวคาสเซิลอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็มองว่าที่ผ่านมานิวคาสเซิลเขาเล่นหลังสามพอเล่นหลังสองเนี่ยความรัดกุมมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมรับนิวคาสเซิลยังดูมีปัญหาตำแหน่งอื่นอาจจะดูดีขึ้นนะครับแต่เกมรับยังมีปัญหาแล้วก็ ผมมองว่าให้เฉพาะเจาะจงในการเจาะในตำแหน่งแบ็คขวาเลยนะครับก็นิวคาสเซิลเนี่ยจะว่าไปสถิตินะครับเขาบอกเชลซีเนี่ยชนะเก้าเกมในบ้านหลังสุดในทุกรายการที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็สี่แมตช์หลังสุดใน Premier League นี่เชลซีชนะรวดส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยชนะหกเกมจากเจ็ดแมตช์ใน Premier League นะครับอย่างที่บอกไปสถิติโหดมากๆส่วนอาวุธที่อันตรายที่สุดนะครับสำหรับผมนิวคาสเซิลเนี่ยผมมองไปที่จอห์นโจเชลวีช่วงหลังเนี่ยเขาออกบอลดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัว key man ขึ้นมาเลยในยุคของเอ็ดดี้ฮาวผมเชื่อว่าเอ็ดดี้เอ็ดดี้ฮาวคงจะให้เครดิตกับจอห์นโจเชลวีอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้ากลางเป็นโคซิชกับกองเต้แล้วก็ปิดการเปิดบอลหรือการสร้างสรรค์เกมของจอห์นโจเชลวีได้ผมว่าที่เหลือเนี่ยอย่างบูโน่กิมาเรสหรือแม้กระทั่งเอ่อโจเอลลินตันหรือแม้กระทั่งคริสวูดก็ดีเนี่ยพิษสงคงจะหายไปเยอะผมเชื่อว่าคริสวูดกับคัลลัมวิลสันเนี่ยช่วงนี้คัลลัมวิลสันเจ็บอยู่นะครับความอันตรายเนี่ยผมมองว่าคัลลัมวิลสันดูโหดกว่าพอสมควรแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราพูดถึงอยู่แล้วครับแล้วก็ทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วถึงความอันตรายของเขาก็คือแม็กซิแมงนะครับแต่ผมเชื่อว่าเราเคยเจอปีกในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยแต่ขวาเนี่ยน่าเป็นห่วงถ้าเป็นอัสปริเกต้ารีสเจมเนี่ยพอได้แต่พอเป็นคริสเซนเซนเนี่ยผมเชื่อว่ากองเต้อาจจะต้องเอียงไปทางขวาหน่อยเพื่อจะช่วยซ้อนเพราะถ้าดวลกันตัวตัวบอกเลยครับยังไงก็เสร็จคริสเซนเซนเคยเล่นแบ็คขวามาแล้วก็หนักครับแต่แฟนเชลซีไม่ต้องตกใจนะฮะว่าเอ้ยเห็นลอฟตัสชีกเล่นในเกมกับนอริชเล่นแบ็คขวาอันนั้นคือความเข้มข้นของเกมมันต่างกันแล้วผมเชื่อว่าเกมเจอนิวคาสเซิลเนี่ยเขาคงไม่ทะลึ่งใช้รูเบนลอฟตัสชีกเล่นทางนั้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวนาอย่างหนึ่งครับให้ อัสปริเกต้าหายกลับมาฟิตทันถ้าฟิตทันจะรับมือกับแม็กซิแมงได้ดีกว่าคริสเซนเซนแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเชลซีจะโดนนิวคาสเซิลเล่นงานผมว่าจะโดนจากนี่แหละแม็กซิแมงกับจอร์โจเชลวีสองคนเท่านั้นหลังจากนั้นครับถ้าแม็กซิแมงถึงเส้นหลังได้หรือโยกได้เขาก็จะไปเปิดให้กับคริสวูดเท่านั้นเองครับอาวุธมีอยู่สองอย่างส่วนจุดอ่อนของนิวคาสเซิลน่าจะอยู่ที่ฮาเวียร์มาคินโยสื่อในต่างประเทศเนี่ยฟันธงให้คู่นี้เสมอกันนะครับแต่ผมยังมอง ด้วยโมเมนตัมของเชลซีที่ฟอร์มยังดีอยู่ และที่สำคัญสถิติที่ผ่านมานิวคาสเซิลเนี่ยเราเจอแม็กซิแมงมาหลายรอบแล้วเหมือนกันครับแต่เราก็รับมืออยู่คริสวูดอาจจะมีความอันตรายบ้างแต่ความคล่องตัวสู้คาลัมวิลสันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าคริสวูดถึงแม้จะยิงแล้วเนี่ยความอันตราย คาลัมวิลสันดูดีกว่าผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เหนื่อยครับแล้วก็ loop ของนิวคาสเซิลกับการที่พวกเขาชนะมาติดๆหลายๆเกมเนี่ยผมผมเชื่อว่าการเจอเชลซีเนี่ยคือการเจอของจริงสำหรับเขาแล้วที่ผ่านมานิวคาสเซิลน่ะเกมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูจะเป็นของจริงเนี่ยก็คือเกมที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันที่เหลือเนี่ยการชนะไบรตันนะฮะเมื่อวันเสาร์นี้ผมเพิ่งบรรยายเกมไบรตันลิเวอร์พูลไบรตันไม่มีอะไรเลยครับ นะฮะหมูมากนะครับก็เกมไบรตันเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกนะครับวิลล่าโอเคเกมนี้ผมก็ให้เครดิตนะว่าถือว่าใช้ได้ที่เหลือชนะ ลีสชนะเอเวอร์ตันสังเกตไหมครับว่าโปรแกรมนิวคาสเซิลในช่วงเจ็ดนัดหลังสุดพวกเขาไม่เจอทีมหนักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาเจอทีมที่ใกล้เคียงกันหรือดีกว่าด้วยซ้ำแต่เชลซีเนี่ยผมว่าเจอของจริงแล้วผมว่าเกมรับฟาเบนแชร์กับทางด้านของแดนเบิร์นเนี่ยน่าจะเอาไคฮาแวร์ตซ์ไม่อยู่สุดท้ายครับเกมมีโอกาสออกสูสีไม่ได้ขาดลอยเหมือนที่ผ่านมานะครับผมมองว่าเชลซีน่าจะเฉือนนิวคาสเซิลเท่านั้นเองครับอาจจะ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ยังแอบมองถึง สองศูนย์ ไปด้วยนะครับผมว่าเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซียังดูเหนือกว่านิวคาสเซิลโชคดีด้วยครับที่เขาไม่มีคีรันทิปเปียครับโอ้โหการขึ้นเกมนี่ถ้าทิปเปียดวลกับมาลองซาแค่นึกภาพก็สยองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้เชลซียังมั่นใจครับคิดว่าน่าจะเฉือนนิวคาสเซิลได้นะครับส่วนเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคิดว่าเชลซีจะชนะหรือเปล่าหรือว่าจะสะดุดเสมอนิวคาสเซิลจะไม่แพ้หรือเปล่าลองพูดคุยกันเข้ามานะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู